ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่ต้องเถียงกัน ภาพ VAR ฟ้องประตูชัยแมนยูไม่ล้ำหน้า เกมพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดทีมเจ้าถิ่นปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดซิล3แต้มได้หวุดหวิดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บวินาทีสุดท้ายจากจังหวะที่อ็องโตนี่ มาร์กซิยาลไหลบอลต่อให้เอดินสัน คาวานี่ก่อนที่ดาวยิงตัวเก่าทีมชาติอุรุกวัยจะปาดบอลต่อให้มาร์คัส แรชฟอร์ดเข้าทำที่เสาไกลจนทำให้ขุนพลเลดเดวิลคว้าชัยล้ำค่าไปรั้งอันดับ 4 ของตาราง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เกิดข้อวิพากษ์ตามมาก็คือจังหวะที่คาวานี่รับบอลต่อจากมาร์คยาวนั้นเขาอยู่ลายล้ำหน้าหรือไม่โดยที่สัญญาณจากห้อง VAR ที่ส่งตรงถึงจอห์นมอสคือยืนยันการให้ประตูแก่ทีมเจ้าถิ่น ทว่าตอนแรกไม่ได้มีการตีเส้นให้แน่ชัดว่าเป็นช็อตล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้า และหลังจากเวสต์แฮมกลับมาเคลียร์บอลกลางสนามได้ไม่นานมอสก็เป่านกหวีดยาวสิ้นสุดการแข่งขันทันที ถึงกระนั้นในภายหลังมีการยืนยันจากภาพที่มีการตีเส้นเรียบร้อยแล้วกล่าวคืออารอน คริสเวลผู้เล่นตัวสุดท้ายของ The Hammers ยังยืนอยู่ต่ำกว่าจุดที่คาวานี่ยืนอยู่ โดยในภาพมีการระบุชัดเจนว่าดาวยิงหมายเลข 21 ผีแดงไม่ได้อยู่ในเขตล้ำหน้าแต่อย่างใดพร้อมกับส่งแมนยูไนเต็ดก้าวขึ้นไปรั้งอันดับ 4 ได้สำเร็จ ราล์ฟ รังนิกกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกย่องผลงานของมาร์คัส แรชฟอร์ดที่สร้าง Impact ทำประตูชัยให้ทีมเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮม 1-0 เขาเป็นหนึ่งในสุดยอดศูนย์หน้าของอังกฤษเขาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษเล่นในระดับยุโรปเป็นประจำเรารู้ว่าเขามีคุณภาพมากแค่ไหนรังนิกกล่าวหลังเกม เขามีเกือบทุกอย่างที่ศูนย์หน้าสมัยใหม่ต้องมีทั้งความเร็วทักษะเขามีทั้งรูปร่างและสภาพร่างกายที่เหมาะจะเป็นศูนย์หน้าไปจนถึงความมั่นใจของศูนย์หน้า ผมค่อนข้างแน่ใจว่า2ประตูนั้นจะช่วยเพิ่มระดับความมั่นใจให้ตัวมาคัสแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาขึ้นไปทีละขั้นเพื่อทำให้ได้เป็นประจำมันเป็นเรื่องของความต่อเนื่องผมคิดว่าเขาสามารถเล่นบทบาทสำคัญในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ได้ เสี่ยงจนได้เรื่องสิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูทุบเวสต์แฮมช่วงนาทีบาป ขอขอบคุณบทความจากบอบู ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจต่อแฟนบอลของเวสต์แฮมในประเทศไทยที่มีจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับที่แพ้แมนยูไนเต็ดอย่างน่าเจ็บใจในนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จังหวะนั้นมองเพลินๆเหมือนจะล้ำหน้าแต่เมื่อเช็ค VAR แล้วมันไม่ล้ำว่ะฮ่าฮ่าฮ่า 1. หากติดตามดูปีศาจแดงในยุคของราล์ฟ รังนิกคุณจะพบว่ากุนซือผู้นี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงทีมหรือ rotation สักเท่าไหร่เฉพาะอย่างยิ่งทีมที่ทำผลงานได้ดีอยู่แล้วเกมล่าสุดก็เช่นกันที่พี่แกยึดทีมเดิมที่บุกอัดเบรนท์ฟอร์ดเกือบทุกตำแหน่งยกเว้นวิกเตอร์ลินเดเลิฟคนเดียวที่ถูกขโมยขึ้นบ้านจนไม่ว่างลงสนามแฮร์รี่ แม็กไกวร์จึงกลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้ง ระบบการเล่นก็ไม่เปลี่ยนอะไรมากแค่ปรับจาก 4-1-4-1 มาเป็น 4-3-3 โดยเฟร็ดกับบรูโน่ แฟร์นันเดสขยับขึ้นไปเล่นเกมรุกและลงมาช่วยสกอตต์แม็กโทมิเน่เล่นเกมรับตามจังหวะของเกมเพื่อขับเคี่ยวกับดีแคนไรซ์กับโทมัสซูเชกโดยเฉพาะ ส่วน3ตัวบนยังคงเหมือนเดิมคริสเตียโน่ โรนัลโด้หน้าเป้าขนาบข้างด้วยแอนโทนี อีลองกากับเมสันกรีนวูด 2. ผู้เล่นเจ้าบ้านใช้เวลาไม่นานก็คุมเกมได้นะครับ พวกเขาครองบอลได้มากกว่าบุกมากกว่า ปัญหาคือหาจังหวะทำประตูได้ไม่มากพอ แถมไม่ใกล้เคียงอีกต่างหาก เหตุเพราะต่อบอลกันช้าเกินไป เมื่อเล่นกันแบบสนิมสร้อยคู่แข่งก็จะถอยลงไปปิดพื้นที่หนาแน่น แม้จะครองบอล control เกมได้ แต่หาทางเจาะเข้าไปทำลายตะข่ายในพื้นที่สุดท้ายไม่ค่อยได้ หัวหอกอย่างพี่โดชอบถอยลงมาเชื่อมเกมตรงกลางสลับกับฉีกออกไปเล่นด้านข้างมากไปหน่อย จนไม่อยู่ในตำแหน่ง หน้ากึ่งปีกอย่างแอนโทนี อีลองกาเล่นไปเล่นมาก็ค่อยๆหายไปจากเกม ขณะที่เมสันกรีนวูดเล่นไม่เป็นเกม เพราะมัวแต่จะเลี้ยงตัดไปสับไก่ยิงจนเกินงาม อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยม แดนกลางบดบี้คู่แข่งจนบุกไม่ขึ้น และสวนกลับไม่ถนัด ส่วนแผงหลังทั้ง4คนไม่แสดงความผิดพลาดออกมาง่ายๆเลยแบบผิดวิสัย 3. หลังจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 0-0 แมนยูไนเต็ดเล่นกันเร็วขึ้นพลางลดทอนการต่อบอลแบบไม่จำเป็นออกไป จนเห็นได้ว่าพวกเขามีโอกาสทำประตูที่ใกล้เคียงมากกว่าเดิม กระนั้นก็ยังหาจังหวะถล่มประตูให้สิ้นซากแบบถนัดถนีไม่ค่อยได้ มันจึงนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงด้วยการส่งมาร์คัส แรชฟอร์ดลงมาแทนเจ้าหนูดาวรุ่งที่ไม่ค่อยมีบทบาท ต่อเมื่อยังทำประตูไม่ได้กุนซือชาวเยอรมันรอให้ถึงช่วง 10 นาทีสุดท้าย แล้วค่อยเสี่ยงแบบไม่มีอะไรจะเสีย มิดฟิลด์อย่างเฟร็ดกับเมสันกรีนวูดถูกถอดออกไปเพื่อส่งกองหน้าอย่างเอดินสันคาวานี่กับอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลลงมาแทน โดยปรับระบบเป็น 4-4-2 หรือจะเรียก 4-2-4 ก็ได้ เพื่อเสี่ยงเล่นเกมรุกแบบเต็มพิกัด 4. ปรับเปลี่ยนแล้วปีศาจแดงก็มีมิติในการเล่นมากขึ้น โดยตัวสำรองที่ขนลงมามีความสามารถเฉพาะตัว เช่นเดียวกับที่มีความหื่นกระหาย มันจึงนำมาซึ่งประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการบุกครั้งสุดท้าย แถมเป็นการประสานงานกันของตัวสำรองทั้ง 3 คน หมากไหลบอลให้เอดิด้วยน้ำหนักที่พอดี ก่อนดาวเตะชาวอุรุกวัยที่ไม่ล้ำหน้าจะปาดเลียดต่อให้แรดพุ่งเข้าชาร์จเสาสองตุงตะข่าย เมื่อผลลัพธ์ออกมาเยี่ยงนี้ก็ต้องชื่นชมราล์ฟ รังนิกที่กล้าเสี่ยงและตัดสินใจได้ถูกนะครับ 5. กองเชียร์ขุนค้อนที่มีจำนวนมากพอๆกับพวกพี่ๆเขาอาจกังขาในเรื่องของ VAR อันนี้ เข้าใจเพราะดูด้วยตาเปล่า มันก็ก้ำๆกึ่งๆนั่นแหละ ถามว่าพวกเขาควรโทษตัวเอง โทษตัวเองเรื่องอะไร คือจริงๆแล้วเวสต์แฮมควรพอใจในผลเสมอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะมันถือเป็นแต้มใหญ่ แถมไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรที่ตนเองที่ไม่แพ้แมนเจ็ตนอกบ้าน สิ่งที่ลูกทีมของเดวิดมอยส์ควรทำในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็คือปิดเกม โดยการเล่นอย่างรัดกุม ระมัดระวัง คุมพื้นที่ให้แน่นหนา ติดชึ่งและไม่ต้องเสี่ยงเปิดเกมรุกแล้ว แต่เวสต์แฮมดันทะลึ่งคิดว่าตัวเองมีโอกาสชนะ และมองถึง3แต้มในช่วงท้ายเกม รวมถึงคิดว่าตัวเองเป็นทีมใหญ่กว่า อันดับก็สูงกว่า จะไปกลัวแมวน้ำอะไร ว่าแล้วจึงเปิดเกมรุกเข้าหาเจ้าบ้าน จนนำมาซึ่งความหายนะ และเมื่อจารอดโบเว่นจับบอลพลาดจนเสียการครอบครอง มันจึงนำมาซึ่งการบุกครั้งสุดท้ายของปีศาจแดง เดแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ตัวเก่งทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์เผยว่าเขาชื่นชอบการลงเล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังเกมที่ต้นสังกัดบุกมาปราชัย 1-0 กองกลางทีมชาติอังกฤษโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ซึ่งเกมเมื่อวันเสาร์ที่โรงละครแห่งความฝันเขาก็ผลิตฟอร์มคงเส้นคงวาได้แบบเดิมมีข่าวลือเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดเช่นเดียวกับแมนซิตี้และเชลซีต่างต้องการตัวแข้งวัย 23 ปีไปร่วมทัพในซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงล่าสุดไรซ์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ปราชัยต่อปีศาจแดงด้วยใจความว่าผมรักเลยล่ะไรซ์กล่าว ทุกๆ ครั้งที่ผมมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมพูดเสมอว่านี่คือหนึ่งในสนามที่ผมชอบลงเล่นมากที่สุด มันเป็นสเตเดียมที่น่าทึ่งจริงๆไรซ์ถือเป็นตัวหลักของขุนค้อนในซีซั่นนี้โดยสวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนที่มาร์คโนเบิลที่ไม่ค่อยได้ลงสนามอลันเชอเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและนิวคาสเซิลทีมเก่าให้คว้าตัวเจสซี่ลินการ์ดกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ลินการ์ดทำได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ไปเล่นให้กับเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวเมื่อครึ่งซีซั่นที่แล้วแต่กลับมาสู่ปีศาจแดงในซีซั่นนี้ก็ยังเป็นตัวสำรองจนมีข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง รวมถึงสัญญาที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนิวคาสเซิลเป็นหนึ่งในทีมที่มีข่าวอยากได้ตัวไปช่วยซึ่งทางเชียเรอร์ก็สนับสนุนให้คว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ จากทวิตเตอร์ของสตัดเมนเดฟโพสต์ข้อความถามว่าเจสซี่ลินการ์ดจะเซ็นสัญญากับนิวคาสเซิลดีหรือไม่ทางเชียเรอร์รีทวีตพร้อมข้อความว่าใช่ ลินการ์ดลงเล่นในซีซั่นนี้ 14 เกมแต่รวมเวลาเพียง 273 นาทีโดยทำ 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ ประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์แมนยู 1 เวสต์แฮม 0 1 เดแคนไรซ์คนนี้แหละที่ปีศาจแดงต้องการ ยูไนเต็ดเชื่อมโยงกับกองกลางของเวสต์แฮมมาสักพักใหญ่แล้วและในเกมนี้เมื่อเขาสร้างปัญหาให้ได้ตลอดคืนมันจึงยิ่งชัดเจนเข้าไปอีกว่าเหตุใดพวกเขาควรทำทุกวิธีทางเพื่อดึงตัวไรซ์มาโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ นักเตะทีมชาติอังกฤษเป็นตัวกำหนดความเร็วของเกมและเป็นจุดเริ่มต้นทุกจังหวะในเกมรุกแต่ในขณะเดียวกันความสามารถในการเล่นเกมรับของเขาก็ช่วยทีมเยือนครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อยูไนเต็ดพยายามผ่านบอลเข้ามาเล่นในพื้นที่อันตราย โดยวัยเพียง 22 ปีไรซ์เป็นกองกลางที่ครบเครื่องอย่างยิ่งและอย่างที่เดวิดมอยส์เคยกล่าวเอาไว้ค่าตัวของเขาคงจะไม่น้อยไปกว่า100 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน 2. สถิติใหม่ของแรชชี่มาร์คัส แรชฟอร์ดสร้างสถิติเป็นคนที่ยิงประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมากที่สุดในหมู่ผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดตลอดกาลด้วยจำนวน 4 ครั้ง แถมนอกจากนี้ทั้ง 4 ประตูในพรีเมียร์ลีกของเขายังมาจากการเป็นตัวสำรองทั้งสิ้นอีกด้วย 3. ในวันที่กองกลางไม่ใช่แพะ บ่อยครั้งที่คู่หูแม็กเฟรดมักจะตกเป็นเป้าโจมตีหากแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ย่ำแย่ แต่ไม่ใช่ในเกมนี้และอันที่จริงในระยะหลังพวกเขาเองก็ทำผลงานได้ดีขึ้นมากทีเดียวเมื่อเฟร็ดไม่ต้องคอยพะวงเกมรับอย่างเดียวและได้รับไฟเขียวให้ทะยานขึ้นหน้าได้หากมีโอกาส ส่วนแม็กโทมเน่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไม่อิดออดกับการปัดกวาดหน้าแผงกองหลังช่วยเซตแบ็กรับมือกับแข้งคู่แข่งที่หมายจะเข้ามาทำประตู หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ